สวัสดีค่ะ วันนี้มาสายหน่อยนะคะ มาในชุดนอนเลย สวัสดีค่ะ ไม่ใช่มาสายสิคะ พูดผิดวันนี้มาสะดึกเลย สองทุ่มสิบหกนาทีละ เห็นชัดไหมคะ พอมีแสงสว่างพอมีอนาคตไหมคะ เอ่อ อันนี้จำมิสแกรนด์มา <laughs> พอมีแสงสว่างพอมีอนาคตไหมคะ ไปจำเข้ามา ดูไอ้วิดีโอเขาทุกวัน สวัสดีค่ะ สงสัยหลับกันหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ใครยังไม่หลับกันบ้างเอ่ย มีแสงไหมคะ พอมีอนาคตกับเขาไหมเนี่ย ไปจำเขามา น่าจะไม่มีแสง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นคนดู คนดูขึ้นแล้ว วันนี้ไม่มีน้ำขิงดื่มนะคะ น้ำขิงหมด ก็จดงานนิดหน่อย สวัสดีค่ะ พี่เบอร์รี่ เบอร์รี่น้อยเหรอคะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามาชมขอบคุณนะคะ วันนี้มาสองทุ่มกว่าค่ะ คือวันนี้ไปทำงานที่ไร่มา ก็กว่าจะมาเตรียมงานก็ <laughs> นิดหน่อยนะ อ่า ถ้าใครชมย้อนหลังได้นะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาพูดเล่นกันนิดหน่อยก่อนนอน จะไลฟ์สดทุกวันนะคะ ลง YouTube มีคนติดตามเราหนึ่งคนก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ได้เล่าสู่กันฟัง วันนี้จะเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ วันนี้จะสวัสดีค่ะน้องจอย วันนี้จะพูดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เอ่อ สวัสดีค่ะ มากันเยอะแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ สามพัน คนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อน เราจะพูดเรื่อง เอ่อ ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีสอดแทรกภาษาอังกฤษนิดนึง พอหอมปากหอมคอได้คุยกัน <laughs> ก็เตรียมงานวันนี้ได้ไม่ได้เยอะ เพราะว่ายุ่งงาน สวัสดีค่ะ ถ้าใครไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ทันหรือว่าทานข้าวอยู่ก็ ติดตามดู เอ่อ ดูคลิปย้อนหลังหรือไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ คือวันนี้จะมาพูดเรื่อง เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ ในหัวข้องานทุกงานนะคะ ก็คือวันนี้เตรียมมานิดเดียว คือตอนที่ทำงานอยู่ที่ที่หนึ่งนะคะ จะไม่ได้ระบุที่เอ่ย คือ มี ผู้ชายคนหนึ่งพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาทำงานเก็บขยะใช่ไหม แล้วทีนี้ เราก็ทำงานอยู่เนาะ คือเราจะไม่บอกเนาะค่ะว่างานอะไร แต่ก็เพื่อนๆก็คงรู้กัน เขาก็เดินผ่านหน้าที่ทำงานเราใช่ไหม แล้วเขาก็ เก็บขยะขยะแล้วเขาก็คุ้ยขยะขึ้นมาทีเนี้ย ขยะมันก็กระจายไปหมดเลยนะคะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงนะคะ ขยะก็กระจายไปหมดแล้ว เพื่อนๆก็บอกกันว่า โอ๊ยมันสกปรกนะเหม็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนั่งอยู่กันแล้วก็ ทีนี้เราเราก็นึกในใจเนาะ อันนี้มันก็เป็นงานงานหนึ่งของคนเก็บขยะนะคะ เราก็เลยยื่นตังค์ให้พี่เขาประมาณยี่สิบบาทนะคะ เพราะเราก็ไม่ค่อยมีเนาะ เราก็ทำงานเหมือนกัน แล้วก็ให้พี่เขาไปยี่สิบบาท แล้วพี่เขาก็ไหว้เอาเงิน ก็คือเขาพี่เขาพี่คนเก็บขยะนะอายุเยอะนะคะ ก็คือเราทำงานที่หนึ่งเนี่ย แล้วแล้วเขาเราก็ให้เขาไปยี่สิบบาท แต่เพื่อนๆเขาก็มองเราด้วยแบบว่า <laughs> ให้ทำไมอะไรทำขยะเหม็นอะไรอย่างเงี้ย เปื้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอ พอวันต่อมาพี่เขาก็ไม่ค่อยกล้ามาเก็บเท่าไหร่นะคะ เขาก็นึกสงสารว่า โอ้แค่งานเก็บขยะตามบ้านคนนี่ยังแบบโดนดูถูกเนาะ แบบว่าไม่ได้ให้ดูถูกนะคะ คือ คือเราก็อยากแบบว่า งานอะไรก็ตามเราก็ควรให้ให้เกียรติ ให้เกียรติกันนะคะ อืม เราไม่ดูถูกงานนะคะ งานทุกงานสุจริต งานทุกงานสุจริตไม่สุจริตก็แล้วแต่คนทำนะคะ เราไม่ได้ว่าใคร ก็คือ งานของใครของมันนะคะ ทุกอย่างมีดีมีไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือเรา ชีวิตของใครของมันเนาะ อิสระกันนะคะนะคะ อย่าว่ากันเลย เพราะว่า จะคนเก็บขยะจะงานอะไรมันก็งานนะคะ ทุกคนทำเพื่อครอบครัวเพื่อความเป็นอยู่นะคะ ทีนี้ก็ ตั้งแต่วันนั้นมาพี่เขาก็ไม่ค่อยมาเก็บขยะ แล้วพี่เขาก็อายนะคะ นี่ก็นึกถึงว่า โอ้โห งานทุกงานนี่ เอ่อเราก็นึกนึกสงสารพี่เขาเนาะ ทำเก็บขยะอะไรเงี้ยก็ยังโดนว่าอะไรเงี้ย <laughs> ทั้งที่แบบว่าอืมช่วยเราทำความสะอาดบ้านเมืองอะไรเงี้ย อืมอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ว่าเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่า เออแต่ทีนี้พอพูดเรื่องทำงานก็เราก็เริ่มแบบ ที่ตอนเรามาทำเริ่มความเป็นมานี่คือเราไม่มีงานทำนะคะที่ก็เลย คิดเรื่องถ่ายทำ YouTube แล้วก็วิดีโอมา ก็คือตกงานเนาะเราคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ก็ต้องมีเรื่องทำ พอเล่นอินเทอร์เน็ตไปก็ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆก็ สามสี่ ปีที่ดูก็งานมันไม่ค่อยมีงานมันว่างนะคะบางทีก็ ดูไปเรื่อยๆเนาะบางทีเราก็ แอบเอาคอนเทนต์เข้ามาเอ่อมาบ้างอะไรเงี้ยอย่างเหมือนนางอ่าไม่ใช่นะคะเขาเรียกอะไรมิสมิสแกรนใช่ไหมแกชอบน้องเขาชอบพูดว่ามีแสงสว่างไหมคะ พอมีอนาคตไหมคะเราก็จำเข้ามา <laughs> ขอบคุณค่ะเพื่อน <laughs> อันนี้อันนี้คือไปจำเข้ามาแต่เราพูดยังไม่เก่งเหมือนน้องเขานะคะเพราะน้องเขาก็ค่อนข้างเรียน เรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมเป็นคนใต้เนาะ เราก็จะติดตามคนที่เขาพูดฉะฉานอะไรเงี้ยพูดเก่ง เราก็อยากพูดเก่งเหมือนเขาบ้างนะคะอันนี้พูดเก่งแต่ยังไม่มีสาระนะคะก็คือเรายังเรายังหาสาระของเราไม่เจอ <laughs> คือคือมีเรื่องอะไรก็คือเราอยากมาพัฒนาตัวเองขึ้นนิดหน่อยเพื่อว่าการพูดเรามันจะได้ดีขึ้นทุกวันทุกวันไม่ใช่แย่ลงทุกวันอย่างเงี้ยนะคะก็ เออ มันก็อาจจะทำให้ดูน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้เรายัง หาอะไรไม่ได้เลยว่าเราจะทำไปแนวไหนแต่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานก็พูดเรื่องภาษาอังกฤษ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ หลายคนก็คงนอนกันแล้วนะคะเนี่ย <laughs> เมื่อวานก็พูดเรื่องภาษาอังกฤษไปนะคะก็คือ ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษเนาะเมื่อวานก็ดูจาก ชีวิตประจำวันว่าเราใช้อะไรอยู่อะไรเงี้ยมันมีอะไรเราก็ อ่านแล้วก็ไปแปลเอา เหมือนวันนี้นะคะก็ เข้าสวนก็ไม่ได้เตรียมงานอะไรมาไม่ได้เตรียมงานอะไรมาเยอะเลยวันนี้ก็ ไม่คิดอะไรไปก็ก็พูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย น้ำขิงก็ไม่มีดื่มก็นึกอะไรก็ไม่ค่อยออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซื้อไว้สำรองไว้นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้มีพี่ๆ เข้ามาดูนะคะแต่วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะเรามีภาษาอังกฤษมาฝากนะคะก็คือวันนี้จะไปเจอหมวกใบเก่าๆแล้วอันนี้มันแปลว่า มันอ่านว่า e eagle นะคะ eagle แปลว่านกอินทรีค่ะเนี่ยในหมวกเราก็เรียนได้นะคะเวลาเราใส่ไปไหนแล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ดูนิดนึง อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ยังไม่รู้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ paradise น่ะ แปลว่าสวรรค์นะคะ เข้าใจแต่อันนี้เขียนไว้ก็ พาราดินะคะ อ่านว่าพาราดิเนาะ พาราดิ เจ็ดสิบสอง E Eagle แปลว่านกอินทรีนะคะ แปลว่าทมิฬ พารา เออ เราอาจจะออกสำเนียงอีสานนะคะ ทีนี้ก็ เอ่อ เจ็ดสิบสอง เนาะ Eagle Paradise สวัสดีค่ะ คุณวันนิดา เอ่อ พา พาราดิ เจ็ดสิบสอง แปลว่า Eagle Eagle นกอินทรีทมิฬนะคะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง อันนี้ก็เราสามารถดูได้ทุกที่เลยนะคะ ภาษาอังกฤษที่พูดถึงเมื่อวานเนาะ วันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมงานอะไรมาเลยนะคะ แค่เมื่อเมื่อกี้ทำความสะอาดบ้านแล้วก็พูดกับลูกชายอะไรนิดหน่อยก็ได้มานั่งคุยเลย ไม่ได้เตรียมเนื้อหาอะไรมา ก็เรื่องงานที่ว่าคนเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ ที่เคยเคยผ่านมากับชีวิตความเป็นจริง อย่างเหมือนการแต่งตัวก็เหมือนกันนะคะ เวลาเราไปที่ไหนอย่างเงี้ย เวลาเราแต่งตัวดูไม่ดีใช่ไหม แบบเข้าไปธนาคารหรือว่าเข้าไปตลาดหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็จะมองเราว่า เออ เราก็นึกว่าเดี๋ยวนี้สังคมเปลี่ยนไปนะคะ บางทีก็แต่งตัวดีเข้าไปอะไรเงี้ย ก็ ก็เหมือนพูดกับเราดีเนาะ แต่บางทีเราแต่งตัวแย่ๆไป เขาก็มองเราเหมือนแบบพูดแบบอะไรแบบว่า <laughs> อันนี้มัน มันก็ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ ที่เจอ ที่เจอกับตัวเอง วันนี้เพิ่งสระผมมาอีกแล้ว <laughs> อืม อันนี้การแต่งตัวก็สำคัญนะคะ การแต่งหน้าแต่งตาอะไรเงี้ย แต่เป็นผู้หญิงอะค่ะ บางทีก็มีนิดหน่อย อย่างคิ้วเนี่ยค่ะ ผู้หญิงคิ้วนี่คือ เขาบอกว่าเป็นหน้าต่างของหน้าเลยนะคะ อันนี้ไปสักหลายรอบจนแบบว่าใหญ่มากแล้วอะ จนหลายช่างมากเลยค่ะ อืม ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ควรแต่งหน้าแต่งตานิดนึง แต่ว่าคิ้วนี่คือสิ่งสำคัญของใบหน้านะคะ แต่ก่อนน่ะดัดฟันนะคะ น่าจะ น่าจะลงเยอะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบว่าเราห่างหายจากการดัดฟันไปหนึ่งปี ก็กำลังหาคลินิกที่จะดัดใหม่นะคะ ก็คือหน้ามันเริ่มออกอีกแล้ว เพราะว่าหมอบอกว่าเราอ่ะกินข้าวเหนียวเยอะใช่ไหม แต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อนะคะ คือข้าวเหนียวตอนเราเด็กๆใช่ไหม เราก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นความจริงว่าเรากินข้าวเหนียวแล้วมันจะแบบทำให้ไอ้นี่เรายื่น แต่มันก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าคุณหมอพูดจริงหรือพูดเล่น เพราะว่า เราก็ เราเห็นบางคนเขาก็ไม่ได้หน้าหน้าเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ แต่มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าหมอว่ามันมันแข็งแล้วมันเคี้ยวยากเนาะ ตอนที่เราเด็กๆอ่ะแต่ก็ไม่เกี่ยวกับตอนนี้นะคะ แต่คือมันอาจจะเป็นที่กรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พ่อแม่เราให้มาอะไรเงี้ยอืมแต่บางทีการดัดฟันมันก็ช่วยได้นิดหน่อย วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะนะคะ ก็เตรียมแค่นี่แหละค่ะหมวก Eagle Eagle Paradise ก็คือ อินทรีทมิน นะคะ มันอาจจะเป็นชื่อของอะไรสักอย่างนึงที่ติดบนหมวกก็คือ ถ้าใครใส่หมวกใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย เห็นภาษาอังกฤษแล้วก็ดูได้นะคะ สิ่งที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็คลิก ในโทรศัพท์ นิดเดียว หรือไม่เราก็พูดเอาอะไรเงี้ย ก็ได้คำศัพท์มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองสามพันคน วันนี้ไม่ได้เตรียมงานอะไรมาเยอะเลยนะคะ อืม จะเข้าเรื่องนึงไปอีกเรื่อง <laughs> เรื่องแต่งหน้าแต่งตัว <laughs> แต่ก่อนนะแต่งตัวเก่งมากเลยนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้คือ อันนั้นน้ำหนักเราขึ้นใช่ไหม เราแต่งยังไงมันก็ดูไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือ ส่วนข้างบนนี่ก็ก็ใหญ่ข้างล่างก็อ้วนแบบว่าจะแปดสิบกิโลแล้วเรา เหมือนว่าอายุอายุเราเยอะแล้วเนาะการเผาผลาญมันก็ลดลงอะค่ะ ก็ต้องออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะ แต่เรื่องทานกาแฟอะไรเงี้ยเราไม่เราไม่ได้ทานนะคะ ก็คือ เรามี เออเรากินกาแฟแล้วใจมันสั่นเนาะไม่ได้แบบไม่ได้แบบหมายถึงว่าบางคนก็ดื่มได้นะคะ แต่นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ มาดูน้องทุกวัน วันนี้ไม่ได้เตรียมงานมาเยอะนะคะ แต่อยากเออไลฟ์ลง นิดหน่อยเอาลง YouTube นิดหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม เป็นคนบ้านสีแก้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องสาว สวัสดีค่ะพี่สาว นี่มาเจอกันทุกวันเลยวันนี้ อันนี้ก็มาเล่าเรื่องตั้งแต่สมัยทำงานเรื่องคนเก็บขยะค่ะ แต่ การพูดเนี่ยยังไม่เก่งเท่าไหร่ เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆที่ เนื้อหาไม่ตอนนี้ยังไม่สำคัญสำหรับหนูเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าการพูดนะคะต้อง ต้องดีกว่านี้ ดีขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อืม บางวันเราก็เอาไปให้แม่กับพ่อดู แม่กับพ่อก็บอกว่า อืม พูดยังไม่ดีนะ มันเก่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ อืม เขาก็ พ่อแม่ก็คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ แบบว่า เออ เราก็เห็นคนอื่นเขาทำได้เนาะ เราก็อยากเรียน เรียนไปเรื่อยๆประมาณ ถ้ามัน มัน มันไม่ ไม่ ไม่สมหวังหรือไม่ ไม่ผ่านเกณฑ์อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราทำ ทำด้วยใจค่ะ ทำเล่นๆไปอะไรเงี้ย ก็ อาจจะมีคนดูเราหรือติดตามเรานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราไม่ได้หวังว่าเราต้องได้เงินอะไรเงี้ย ได้อะไรจาก YouTube แต่ว่า เออ เรา เราอยากมีเรื่องมาพูดคุย แต่ว่าเราอยากพัฒนาการพูดเราให้ ให้ดีขึ้นค่ะ เราพยายามดูคลิปดูอะไรเยอะๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เรา เราไม่มีเนื้อหาอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของ ของเรานะคะ แต่ก็คือเรา เราสามารถวันหนึ่งเราอาจจะสามารถ โฟกัสที่เรื่องนั้นได้บางทีวันนี้เรายังไม่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม ต่อไปเราก็จะ ศึกษาแล้วมาดูให้เป็นตัวอย่างเรื่อยๆ อย่างเช่นอันนี้นะคะ Eagle Eagle Paradise ก็คือ นกอินทรีทมิฬนะคะ ก็คือ อันนี้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ทีนี้เราก็ มาเรียนรู้มาคุยกันวันละหน่อยละหน่อยอีกหน่อย หนูอาจจะรู้ว่าอันไหนมันถูกต้องที่สุด บางทีคนอาจจะคอมเมนต์เข้ามาว่าพูดผิดนะคะอะไรเงี้ย มันก็สนุกไปอีกแบบก็คือคือคนจบม หก แล้วอยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือมันอาจจะดีสำหรับคนที่คนที่เรียนสูงกว่าหนูก็ได้มาเข้ามาคอมเมนต์ว่าพูดผิดนะคะอะไรเงี้ยก็มาทักได้นะคะ คือแบบว่าเราเรียนจบม หก เราอยากจะให้คนที่มีความรู้เยอะกว่าเราอ่ะได้มาทักเราแล้วก็คุยกับเราว่า อันนี้มันไม่ถูก อันนี้มันถูกนะคะ แต่แต่คลิปกันก่อนมันจะมีแต่คนแบบว่าเป็นครูแล้วใช่ไหมคะ ที่แบบว่ามาทำคลิปเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ แต่เราอ่ะอยากเป็นคนผิด แต่ให้คนมาทักว่าเรานี่พูดผิดนะ ก็คือมันจะได้รู้กันนะคะว่า แล้วเราก็จะมาพูดให้ฟังว่าเราพูดผิดยังไง พูดอะไร แต่ว่าเราจะยังไม่เรียนประโยคยาวๆนะคะ เพราะว่าประโยคยาวๆนี่รู้สึกจะจะจะยากไปหน่อยสำหรับเราเอาเอาทีละคำทีละคำดีกว่านะคะ ใครใครที่เรียนสูงกว่าหนูหรือว่า รู้ภาษาอังกฤษเยอะก็ทักเข้ามาได้ว่าหนูพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะปรับปรุงนะแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังว่า ว่าออกเสียงผิดหรือว่าแปลผิดยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือคนไม่เก่งอังกฤษแต่อยาก แต่อยากพูดภาษาอังกฤษให้ให้เป็นให้ขึ้นเยอะดีเยอะกว่านี้ ก็คือเราอยากให้คนที่เรียนสูงกว่าเราทักเรามาได้ หรือว่าลูกชายที่ตอนนี้ลูกชายพูดเก่งมากเลยนะคะ ลูกชายคนโต สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ได้ถือว่าดีนะคะ อืม ก็เลยอยากให้ทักมาหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆอยากทักมาให้เราคือ เราเป็นอยากจะเริ่มต้นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ว่าสามารถพูดกับเพื่อนๆได้ว่าวันนี้เราจำได้แล้วคำนี้คือคืออะไร อย่างเช่นวันนี้นะคะ จะย้ำรอบที่สาม Eagle Paradise หมายถึง อินทรีทมิฬ เจ็ดสิบสอง ใครไม่ไม่ได้ดูยูคลิปย้อนย้อนหลังได้เลยนะคะ บางทีเราอาจจะรู้ว่าเราชอบภาษาอังกฤษแต่เรา ไปไม่ถึงจุดที่ว่าเราเรียนมหาลัยหรือว่าเราเรียน เก่ง แต่เราอยากให้คนที่รู้เยอะกว่าเราเข้ามาพูดกับเราว่า เราอนาคตเราอาจจะในไม่สี่ปีห้าปี ถ้าเรายังทำ YouTube อยู่หรือว่าทำ ไลฟ์ Facebook เราอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้นะคะ จะพยายามมาทุกวันเพื่อให้ได้เห็นว่าเราพัฒนาขึ้น แล้วก็ ยังอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ เรา เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ภาษาอังกฤษ เราจะนำสู่หมู่บ้านของเราแล้วก็ ทุกที่ที่ที่เราที่ติดตามหนู เราจะได้คุยกันว่าอันไหนผิดอันไหนถูก แต่ถ้าเราผิดก็จะมีคนคอมเมนต์มา มันก็น่าจะดีว่าพี่ควรปรับปรุงนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราไม่ได้เรียนเราเรียนจบม หก แต่เรายังพูดภาษาอังกฤษเก่งโดยการไม่ต้องไปโรงเรียน แต่เราจะให้ดูทุกวันแล้วก็ทุกทุกวันเราจะมีคำศัพท์มาแล้วก็เรื่องราวดีๆที่เล่าสู่กันฟังนะคะ คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้เตรียมเนื้อหามา สามารถดูคลิปย้อนหลังหรือกดไลค์กดแชร์คลิปชื่อชื่อวิดีโออ๋อ my god ขอโทษนะคะ คือพูดจำชื่อ YouTube ตัวเองไม่ได้โอลิเวีย ชาแนล ค่ะ สามารถกดใน Facebook ได้นะคะ ที่หนูที่หนูโพสต์แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยกันจากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งให้เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่ง อันนี้ไม่อาจจะเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้ แต่จะมีคนอีกหลายคนที่เป็นอาจารย์และเป็นอะไรเขาสอนภาษาอังกฤษ แต่นี่อยากให้คนที่เก่งภาษาอังกฤษมาสอนคนที่ไม่เก่งเลยนะคะ เราจะได้เรียนไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะนำไปเรียนต่อด้วยกันคนไหนที่สามารถมาร่วมสนุกกับเรา เราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาพูดแล้วก็มาสอดแทรกภาษาอังกฤษที่เราไม่รู้ทุกวันจากคนจบม หก อย่างอย่างนางหนูแล้วก็จะสามารถพัฒนาไปได้นะคะอขอบคุณมากที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามใน YouTube อ่าอ๋อจำชื่อโอลิเวีย ชาแนล ค่ะ สวัสดีค่ะ